สวัสดีครับพบกับครูพิษณุอีกครั้งนะครับวันนี้ ในสัปดาห์ที่สองนะครับ สัปดาห์นี้นะครับก็เรามาทบทวนนะครับเรื่องของค่าประจำหลักนะครับค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะ วันนี้เราจะทำในแบบฝึกหัด นะครับนักเรียน เตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยครับ แบบฝึกหัดอยู่ในเล่มเล็กนะครับแบบฝึกหัดอยู่เล่มเล็ก อ่าเรามาดูครับเรามาทบทวนกันก่อนนะครับว่า หลักค่าประจำหลัก และค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนั้นเป็นอย่างไรนะครับ คำว่าหลักก็หมายความว่า หน่วย หลักสิบ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนี่เรียกว่า ค่าประจำหลักหรือเรียกว่าหลัก ซึ่งไม่มีที่สิ้นสุดนะครับไปเรื่อยๆจะเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านได้ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดตรงนี้เรียกว่าหลักนะครับ ค่าประจำหลัก หมายความว่า หลักหน่วย นะครับหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่ หลักหน่วยก็ค่าประจำหลักก็เป็นหนึ่ง หลักสิบ ค่าประจำหลักก็เป็นสิบ หลักร้อยค่าประจำหลักก็เป็นหนึ่งร้อย หลักพันค่าประจำหลักก็เป็นหนึ่งพัน หลักหมื่นค่าประจำหลักก็เป็นหนึ่งหมื่น หลักแสนค่าประจำหลักก็เป็นหนึ่งแสน หลักล้านค่าประจำหลักก็เป็นหนึ่งล้าน หลักสิบล้านค่าประจำหลักก็เป็นหลักสิบล้านนะครับไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ต่อไป เรามาดูคำว่าเลขโดด เลขโดดก็คือเลขศูนย์ถึงเลขเก้านะครับ เลขศูนย์ถึงเลขเก้าเนี่ยเรียกว่าเลขโดด เลขโดดเมื่อนำมาเขียนอยู่ในหลักใดแล้วก็จะมีค่าตามหลักนั้นๆนะครับเอาเรามาดูตัวอย่างนะครับตอนนี้ครูจะไล่จากค่ามากลงไปนะครับ เลขสาม อยู่ในหลักพันล้านนะครับก็จะมีค่า สามพัน ล้าน ต่อไปครับ เลขสี่หลักร้อยล้านก็จะมีค่า สี่ร้อยล้าน เลขศูนย์ อยู่ในหลักสิบล้านก็จะมีค่าเป็นศูนย์นักเรียนจำไว้เลยนะครับศูนย์ไม่ว่าจะดูในหลักใดก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ต่อไปครับ เลขหก อยู่ในหลักล้าน มีค่าเป็น หกล้าน เลขสองอยู่ในหลักแสนก็จะมีค่าเป็น สองแสน เลขหกอยู่ในหลักหมื่นก็จะมีค่าเป็น หกหมื่น เลขศูนย์อยู่ในหลักพันก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับไม่ใช่ศูนย์พันนะครับเป็นศูนย์ ต่อไปครับ เลขเจ็ดอยู่ในหลักร้อย ก็จะมีค่าเป็นเจ็ดร้อย เลขสี่อยู่ในหลักสิบก็จะมีค่า สี่สิบ และเลขเก้านะครับอยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเป็นเก้า นะครับนักเรียนเปิดไป แบบฝึกหัดหน้าที่เก้าครับ พร้อมยังครับหน้าที่เก้า วันนี้นะครับเราจะทำหน้าที่เก้ากันนะครับอ่าเรามาดูครับ ข้อหนึ่งใหญ่เขาบอกว่าให้เราเติมหลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ในตาราง ครูยกตัวอย่างมาให้ไว้แล้วนะครับนักเรียนมาดูกันครับ อ่าโจทย์นะครับ ห้าล้าน สองแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คำตอบก็คือหลัก เลขที่ขีดเส้นใต้นะครับก็คือเลขห้า ถ้าใครลืมนะครูจะพามานับนะครับไล่ไปเลยครับนี่คือหน่วย สิบร้อย พันหมื่นแสนล้านห้าอยู่ในหลักอะไรครับเราก็มาเติม หลักล้านใช่ไหมครับนี่ครับคือหลักล้าน ต่อไปโจทย์ถามว่าค่าประจำหลัก เมื่อกี้เรา รู้ไปแล้วครับค่าประจำหลัก หลักล้านค่าประจำหลักก็คือ หนึ่งล้าน ต่อไปครับค่าของเลขโดดค่าของเลขโดดคือตัวนี้ครับเลขโดดคือเลขห้า เลขโดดอยู่ในหลักล้านก็จะมีค่าเป็น ห้าล้านนี่คือตัวอย่างนะครับ ในแบบฝึกหัดมีทั้งหมดด้วยกันอยู่สามข้อ นะครับข้อที่หนึ่ง สามล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสิบห้า นักเรียนก็ดูเลขที่ขีดเส้นใต้ครับคือเลขอะไร อยู่ในหลักอะไรเรามาเติมนะครับค่าประจำหลักเท่าไรเรามาเติมค่าของเลขโดดได้เท่าไรเราก็มาเติมนะครับ เดี๋ยวนักเรียนค่อยทำนะครับครูอธิบายไปก่อนนะต่อไปมาดูข้อที่สองนะครับ ห้าสิบหกล้าน สามพันสองร้อยหกสิบแปด เลขที่ขีดเส้นใต้คือเลขห้า อยู่ในหลักอะไรครับนั้นเราก็มาเติมกันตรงนี้ ค่าประจำหลักได้เท่าไหร่นักเรียนก็มาเติมตรงนี้ ค่าของเลขโดดได้เท่าไหร่ก็มาเติมตรงนี้นะครับครูตีตารางไว้ให้แล้วนะครับต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามนี้เยอะหน่อยแต่อ่านว่า แปดร้อยหนึ่งล้านเจ็ดแสน สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ เลขแปดคือเลขที่ขีดเส้นใต้นักเรียนเอามาเติมนะครับว่าอยู่ในหลักอะไร มีค่าประจำหลักเท่าไหร่และ ค่าของเลขโดดเลขแปดนี้มีค่าเท่าไหร่นักเรียนก็นำมาเติมนะครับ นี่คือแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง ต่อไปครับ เรามาดูข้อที่สอง เขาบอกว่าให้หาค่าของเลขโดดที่มากที่สุด และน้อยที่สุด มาดูตัวอย่างนะครับ ในแบบฝึกหัดไม่มีนะครับครูยกขึ้นมาให้ดู อ่านว่า แปดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบเก้า เลขโดดก็คือเลขที่อยู่ด้าน ซ้ายมือ มากเท่าไหร่ยิ่งมีค่ามากที่สุดนะครับเรามานับกันดูครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน เลขโดดคือเลขแปด มีค่ามากที่สุดอยู่ในหลักนี้ก็จะมีค่าเป็นแปดล้านนะครับ เลขที่มีค่าน้อยที่สุด ในนี้ไม่มีเลขศูนย์ ดังนั้นน้อยที่สุดก็จะอยู่ในหลักหน่วย หลักหน่วยคือเลขอะไรครับ เลขเก้าเราก็นำเลขเก้ามาเติมว่ามีค่าน้อยที่สุด ด้านขวามือนี้นะครับ นี่คือตัวอย่าง ในแบบฝึกหัดมีให้ทั้งหมดกี่ข้อเรามาดูครับ หนึ่งข้อข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสามนะครับข้อหนึ่งโจทย์กำหนดมาให้ สี่ล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด เลขโดดที่มากที่สุดคืออะไรนักเรียนก็มาเติมตรงนี้ แล้วก็เลขโดดที่น้อยที่สุดมีเท่าไหร่เราก็มาเติมตรงนี้นะครับไล่ลงมาเลยข้อสองได้เท่าไหร่ข้อสามได้เท่าไหร่นะครับ ต่อไปครับ เขาให้เรามาตอบคำถามนะข้อสามใหญ่มันมีอยู่สองข้อย่อย ครูทำตัวอย่างให้ดูนะครับนักเรียนมาดู เขามีคำถามมานะครับครู ให้พวกเราดูก่อนนะครับ ข้อย่อยก็คือกอไก่ กอไก่เขาถามว่าห้า อยู่ในหลักใด ถ้านักเรียนจำไม่ได้นักเรียนก็ไล่เลยครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านห้าอยู่ในหลักอะไรครับเมื่อกี้ ห้าอยู่ในหลักล้านเราก็นำมาเติมครับนี่ครับหลักล้าน ต่อไปครับข้อขอไข่โจทย์ถามว่า ห้า มีค่าเท่าไหร่ อ่าครับอยู่หลักอะไรก็มีค่าเท่านั้นนะครับเราก็มาเติมก็คือห้าล้าน ต่อไปครับ คอควายถามว่า ถ้าเราไม่ใส่ศูนย์ นี่ครับศูนย์ ยึดตำแหน่งของหลักแสนแสดงว่าตรงนี้ไม่มีแล้วถ้าไม่มีเลขศูนย์ตรงนี้แล้ว ห้าจะมีค่าเท่าไหร่แสดงว่าเลขห้าต้องขยับมา แทนตรงนี้ ดังนั้น เมื่อมาแทนแล้วก็จะตอบว่าห้าแสนนะครับ นักเรียนอ่านคำถามให้ดี ว่าโจทย์ถามอะไร นะครับกขคง นะครับเรามาดูข้อที่หนึ่ง ตอบคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ กอไก่ หกอยู่ในหลักใดนักเรียนก็มาไล่ไปครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ได้เท่าไหร่แล้วก็มาเติม ขอไข่ถามว่าหกมีค่าเท่าไหร่ เราก็นำมาเติม อันนี้ข้อควาย ถ้าไม่ใส่ศูนย์ยึดตำแหน่งหลักแสนนะครับตรงนี้ครับเหมือนตัวอย่างมาเลยแสดงว่าหกมีค่าเท่าไหร่นะครับนักเรียนก็นำมาเติมตรงนี้นะครับ ข้อสามใหญ่ มีสองข้อย่อย มาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองอ่านว่าเจ็ดร้อยสี่สิบสองล้าน สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบกอไก่ เลขสี่ครับเลขสี่เลขสี่ตรงนี้อยู่ในหลักใดนักเรียนก็ไล่นับมาครับ แล้วนำมาเติม ขอไข่ถามว่าสี่มีค่าเท่าไหร่ นักเรียนนับไปแล้วนะครับมีค่าเท่าไหร่อยู่ในหลักนั้นก็จะมีค่าเท่านี้เราก็เติมลงไปตอบลงไป ขอควาย ถ้าไม่ใส่ศูนย์นี่ครับศูนย์ตรงนี้นะถ้าไม่มีนะครับ ยึดในหลักหน่วย ก็จะขยับ เลื่อนลงมา เมื่อไม่มีศูนย์ตรงนี้แล้วนะครับเลื่อนลงมาเนี่ย โจทย์ถามว่าสี่มีค่าเท่าไหร่นะครับนักเรียนก็นำมาเติม นะครับ สำหรับวันนี้แบบฝึกหัด ในหน้าที่เก้านะครับมีด้วยกันสามข้อใหญ่ นะครับให้พวกเราไปทำนะหลังจากนี้ไปแล้วนักเรียนไปทำ แล้วครูจะมาเฉลย ในชั่วโมงต่อไปวันอังคารนะครับชั่วโมงซูมนะพร้อมกับในหนังสือเรียนนะครับ แล้วก็แบบฝึกหัดนี้นักเรียนไปทำไว้เลยนะครับ ไหนหนังสือเรียนไม่เสร็จก็ไปทำทบทวนนะครับพรุ่งนี้เราจะมาเฉลยกันในชั่วโมงซูม นะครับวันนี้เราก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ